ครั้งเดียวทำเป็นเล่นตัว อยู่จังหวัดอะไรบอกเขา
ฮัลโหลสบายดีอยู่โคราช
โคราชแหมอันนั้นเวียงจันทน์เออนั่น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 กิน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 มามามากินข้าว
เจ้าหาเรื่อง
มากินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวกินข้าว
ตำบักฮุง
มีอย่างก็ดังกินในวันพักพี่น้องเลย
ใส่อัว
นี่นี่นี่กินอย่างนี้อันนี้นี่ไส้อั่ว
ใส่อัว
ภาษาไทยว่าไส้กรอกเหรอ
ใส่อัวใส่อัวอันนี้เอิ้นใส่อัว
โอ้อันนี้มักถั่วพี่น้อง
เป็นคนมักนมเนาะ
เออฮะเออฮะอันนี้อย่างกันบลูเบอรี่อันนี้นะบลูเบอรี่
แจ่วปลาแดก
ไหนเจียวปลาแดก
นี่เลยแจ่วปลาแดก
ภาษาไทยอย่างไรปลาล่า
ย่า
บอกมันมวน
อันนี้บ้านค่อยห้องอันมักกล้วยเตดตามมักกล้วยเตด ภาษาลื้อเนี่ยภาษาลื้อเออลื้อ
ว่าเสียงกันเป็นตู้
เออดำภาษาลื้อต่างหมู่เลย
เสียงกันเป็นตู้อันนี้
เออเอองงมันบ่งงมันบ่
แม่ตู้ใส่แม่ตู้
เออแม่ตู้แล้วลื้อกันแหละเออเอาแล้วมีมะกอกใส่อันนั้นมะกอก
มีลูกคนนี้เถียงกันแล้ว
อ้าวของกูบอกมี